พัทยา ผมเชื่อว่าทุกคนคงรู้จัก และอาจเคยมาเที่ยวกันบ้าง ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้ว ความเจริญของพัทยาจะอยู่แต่ในแค่ตัวเมือง ห่างจากตัวเมืองไปไม่ไกล ก็เป็นแต่ป่า บ้านคนยังมีน้อย ไม่เหมือนในสมัยนี้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าหลอน ก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่ากันในวันนี้ ขอให้เพื่อนๆ ได้โปรดกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ก็ไปฟังกันได้เลยครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมได้อ่านเจอกระทู้ในพันทิปครับ เลยอยากจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆชาวเรื่องเล่าหลอนได้ฟังกัน ผู้เขียนกระทู้ได้เล่าให้ฟังว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นสมัยตอนที่ผมยังเป็นเด็กแว้นอยู่ เชื่อว่าหลายๆคนก็เคยผ่านช่วงเวลานั้นมาเหมือนกัน ผมเป็นเด็กพัทยาครับ ผมอยู่กับกลุ่มพวกพี่ๆกลุ่มหนึ่ง พี่เขาโตกันหมดแล้ว อายุประมาณ ยี่สิบสามสิบ ได้ พวกเขาจะขับรถเล่นไปสถานที่ตรงนั้นตรงนี้ในกลางคืน เพื่อนั่งดื่มสุรากันตามประสาวัยรุ่นที่กำลังจะโต แต่ผมไม่ดื่มนะครับ ผมไม่ชอบดื่มครับ ผมแค่ไปนั่งเล่นกับพวกพี่เขาเฉยๆ ส่วนสถานที่ที่ผมจะเล่าเนี่ย เป็นอ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่งแถวพัทยาครับ แต่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะครับ จะอยู่นอกเขตพัทยา ขอไม่บอกสถานที่นะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งผมก็เคยมาที่นี่ตั้งแต่ยังเด็กๆแล้ว สมัยเด็กผมจะชอบมาเล่นน้ำที่นี่กับครอบครัว พอเริ่มโตมาก็เป็นเด็กแว้นก็มากับกลุ่มเพื่อนๆวัยรุ่นแทน ตอนนั้นผมไปกันดึกๆแล้วครับ น่าจะช่วงเวลาประมาณเลยเที่ยงคืนไปแล้ว พวกพี่ๆที่ไปกัน ก็มีพี่ผู้ชาย สามสี่ คน แล้วก็มีพี่ผู้หญิงอีกสองคน แล้วก็ผมกับเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่ง ชื่อว่าหนึ่ง อันนี้เป็นนามสมมุตินะครับ ตอนนั้นผมก็พากันขับรถไปที่อ่างเก็บน้ำ โดยผมเนี่ยจะซ้อนท้ายกับพี่ผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อว่าเอก อันนี้ก็นามสมมุตินะครับ ผมกับเพื่อนอัดสามซ้อนท้ายรถพี่เอกไป นอกนั้นเขาก็นั่งซ้อนกันไปเป็นคู่ๆ ก่อนจะถึงที่พวกพี่เขาก็แวะร้านสะดวกซื้อแถวขอบขอบอ่าง เพื่อเตรียมเครื่องดื่ม เตรียมสุราน้ำแข็งตามปกติ ผมขับรถไปถึงหน้าทางเข้า ผมก็กลัวๆนะครับ เพราะข้างในมันมืดมาก แล้วก็เคยได้ยินเหมือนกันว่ามีเรื่องลี้ลับอยู่บ้าง พอเข้ามาถึงข้างในก็เป็นถนนเล็กๆประมาณสองเลน ยาวไปจนสุดขอบอ่าง ซ้ายมือเป็นอ่างเก็บน้ำ ขวามือเป็นป่า ตรงถนนตอนนั้นน่าจะไม่มีไฟนะครับ เพราะจำได้ว่ามืด มีแค่แสงไฟรถมอเตอร์ไซค์ของกลุ่มพวกผม อ่างนี้จะมีวัยรุ่นมานั่งเล่นตอนกลางคืนอยู่บ้าง อยู่กลุ่มสองกลุ่ม ตอนนั้นที่ผมไป วัยรุ่นอีกกลุ่มก่อนหน้าผมก็กลับกันพอดี ผมเลยไปนั่งตรงสะพานริมทาง ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่าจะเรียกสะพานหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่สะพานข้ามแม่น้ำนะครับ เพราะมันข้ามไม่ได้ มันเข้าไปนั่งหรือไปยืนโกรกลมได้ พวกพี่ๆก็นั่งจองที่กัน เอาเครื่องดื่ม น้ำแข็ง แก้วน้ำไปวาง แล้วก็นั่งตั้งวงกัน ผมก็นั่งเล่นอยู่แถวนั้น ไม่ได้อยู่ในวง พวกพี่เขาก็พากันดื่มนั่งเล่นกัน ผมจำไม่ได้ว่าตรงนั้นมีไฟหรือเปล่า หรือเอาไฟมาจากรถก็ไม่รู้ ตอนนั้นพี่ที่ชื่อเอก เขาเป็นคนมีเซนส์นะครับ แล้วเขาก็สัมผัสกับอะไรแปลกๆได้ตลอด ตอนนั้นเขาบอกว่าเขารู้สึกแปลกๆตั้งแต่เข้ามาแล้ว แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไร คงคิดว่าพี่เขากลัวเฉยๆ พวกผมนั่งเล่นกันได้สักพัก เพื่อนผมที่ชื่อว่าหนึ่ง ก็โทรศัพท์เข้า มันเลยขอตัวไปคุยโทรศัพท์ หนึ่งเดินไปตามถนนที่มืดๆนั่นแหละ เพราะในกลุ่มพวกพี่เขาคุยกันเสียงดัง แล้วหนึ่งก็เดินหายเข้าไปในความมืดเลย ผมมองไม่เห็นตัวมันเลย ไม่รู้มันกล้าเดินไปคนเดียวได้ยังไง ผมก็ปล่อยมันไปครับ ไม่กล้าเดินตามไป เพราะผมก็กลัวเหมือนกัน ตอนนั้นทุกคนเฮฮากันมาก คุยเล่นหัวกันเสียงดังสนุกสนาน เหมือนไม่กลัวกับความมืดและบรรยากาศในตอนนั้นเลย เวลาผ่านไปสักหนึ่งชั่วโมง พวกพี่เขาก็ยังนั่งสังสรรค์กันอยู่ ผมก็นั่งเล่นอย่างเดียว สักพักผมสังเกตเห็นพี่เอกเงียบไปผิดปกติ จากตอนแรกที่เฮฮาดี แต่อยู่ดีๆกลับนิ่งซะงั้น ผมก็นึกถึงคำพูดที่พี่เขาพูดตอนแรกว่า พี่เขารู้สึกแปลกๆ ผมก็เลยถามพี่เขาไปว่าเป็นอะไรหรือเปล่า พี่เอกบอกกับผมว่ารู้สึกเหมือนมีคนกำลังมองอยู่ พี่เอกพูดกับผมด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ตัวพี่เขาเกร็งๆ เหมือนกลัวอะไรสักอย่าง ตอนนั้นแหละ ผมก็กลัวไปด้วยเลย แล้วพี่เขาทุกคนได้ยินเสียงที่พี่เอกพูด พวกเขาก็เลยเงียบๆ เพราะเริ่มกลัวๆเหมือนกันละ แต่เขาก็ยังนั่งดื่มกันต่อ แล้วพี่เอกก็ลุกขึ้นยืนเกาะราวสะพาน มองไปรอบๆ ตัวแข็งๆสั่นๆ แป๊บหนึ่งพี่เขาก็อุทานดังขึ้นมาว่า เฮ้ย พร้อมกับเด้งตัวถอยหลังออกจากราว ทำเอาทุกคนสะดุ้ง ผมก็ถามว่าเป็นอะไรเป็นอะไร ด้วยความตื่นเต้น คิดว่าพี่เอกต้องเจออะไรแน่ๆ แต่พี่เขาไม่ยอมบอก พี่เขาก็เงียบๆ แล้วบอกว่ากลับกันเถอะ พี่ทุกคนก็เริ่มรู้แล้ว เพราะพี่เอกเป็นคนที่ชอบเจอเรื่องแบบนี้ตลอด พี่ทุกคนเลยเตรียมตัวเก็บของกลับทุกคนต่างพากันกลัว ผมมองหาเพื่อนที่เดินไปคุยโทรศัพท์ตั้งแต่ตอนแรกแล้วตอนนี้ยังไม่กลับมาสักที มันคุยโทรศัพท์กับแฟนมันคาดว่าคงจะทะเลาะกันหรือเปล่าคุยกันนานขนาดนั้น แต่ไปหมกตัวอยู่ในความมืดเป็นชั่วโมงเนี่ยนะอยู่ได้ยังไง ผมเลยหันไปถามคนอื่นว่ามีใครเห็นไอ้หนึ่งบ้างไหมมันเดินกลับมาหรือยังทุกคนก็บอกว่าไม่เห็นเลย ผมก็เลยตะโกนเรียกชื่อมันไปทางมืดๆที่มันเดินไปนั่นแหละเพราะผมไม่กล้าเดินไป เรียกได้แป๊บหนึ่ง มันก็เดินออกมาจากความมืด ด้วยท่าทางเฉยๆหน้าซีดๆเหมือนจะร้องไห้ ผมเลยถามมันไปว่าทำไมไปนานจังวะ หนึ่งมันก็เลยตอบกับผมมาว่าเมื่อกี้มันคุยโทรศัพท์อยู่ ก็เลยเดินไปเรื่อยๆ แล้วไปเจอลุงคนหนึ่งกำลังนั่งตกปลาอยู่ในที่มืด ซึ่งก็ไม่ได้ไกลจากตรงที่ผมนั่งอยู่มาก แล้วลุงเขาก็คุยกับหนึ่งผมนี่แบบเฮ้ย ลุงมานั่งตกปลาอะไรตอนดึกๆขนาดนี้แล้วคือทางมันก็มืดมาก ตอนนั้นผมกำลังหวั่นๆจากพี่เอก มาเจอเรื่องที่หนึ่งเล่า ผมยิ่งตื่นเต้นไปใหญ่ หนึ่งมาเล่าต่อว่า หนึ่งเดินคุยโทรศัพท์ไปเรื่อยพอเห็นลุงเขานั่งตกปลาอยู่ ด้วยความสงสัยว่าลุงนั่งอะไรที่มืดๆขนาดนี้ แล้วหนึ่งก็ไม่ได้เอะใจอะไร ว่าลุงเขาเป็นคนหรือเปล่า หนึ่งเลยเดินเข้าไปถามว่าลุง มานั่งทำอะไรคนเดียวครับ ในใจตอนนั้นผมก็คิดว่า โว้ไอ้นี่กล้ามาก ตอนที่หนึ่งมันเห็น มันเห็นเป็นเงาเงาลุงแก่ๆตัวเล็กๆนั่งหลังค่อมๆปักเบ็ดตกปลาอยู่ กับมีถังน้ำที่มีปลาอยู่ในถัง เป็นถังเล็กๆอยู่ข้างลำตัวลุง ลุงเขาก็คุยกับหนึ่งบอกว่ามาตกปลา คุยกันได้สองสามประโยคหนึ่งก็ได้ยินเสียงที่ผมตะโกนเรียก มันเลยหันหลังกลับมามองที่ผม ตรงที่ที่ผมอยู่นั้นพอมีแสงสว่าง แต่ที่ที่หนึ่งมันยืนอยู่มันมืดมาก หนึ่งมันเลยมองเห็นตัวผมแต่ผมมองไม่เห็นหนึ่ง แล้วหนึ่งก็หันกลับไปหาลุงปรากฏว่าลุงไม่อยู่แล้ว ไม่เหลือแม้แต่ถัง กับเบ็ดตกปลาก็ไม่อยู่ หนึ่งหันหลังกลับมามองผมแค่วินาทีเดียวเองมั้ง คือลุงแกหายไปในพริบตา หนึ่งเลยรีบเดินมาหาผม พอหนึ่งเล่าเสร็จผมก็เล่าให้พี่ๆฟัง เขาเลยกลัวๆกัน รีบขับรถกลับในตอนนั้นเราทุกคนมองไปรอบๆที่มีแต่น้ำกับป่ามืดๆลมเย็นๆ อากาศที่นี่ชวนหลอนมาก มองไปทางไหนก็จินตนาการไปหมด เห็นอะไรดำๆก็จินตนาการว่าเป็นผีไปหมด พวกผมเลยรีบขับรถกลับ ผมกับหนึ่งก็ซ้อนท้ายพี่เอก ผมนั่งกลางหนึ่งนั่งหลัง ตอนที่ขับรถกลับ ยังไม่ทันจะออกจากที่ที่ผมนั่งกันเมื่อกี้ได้ไกลนัก ซึ่งกว่าจะออกถึงประตู ทางก็ไกลอยู่เหมือนกัน พี่เอกขับรถตามหลังเป็นคันสุดท้าย อยู่ๆพี่เขาก็ทำท่าตกใจ พร้อมสะบัดขา ขับรถแบบเก้ๆกังๆ พร้อมบิดคันเร่ง ผมก็งง ก็ถามว่า ทำไมมีอะไรเหรอ พี่เอกก็ยังไม่ตอบอะไร จนผ่านไปประมาณห้านาที ผมก็ถามย้ำว่า มีอะไร ด้วยความอยากรู้ พี่เอกก็บอกว่า เมื่อกี้รู้สึกเหมือนมีคนมาจับขา พอหันไปมองก็เห็นเป็นผู้หญิงจับขาอยู่ พร้อมมองหน้าแก แต่ลำตัวตั้งแต่อกลงไปถึงขา ลากไปกับพื้นถนน เลื่อนตามรถมอเตอร์ไซค์ที่เรากำลังขับกันอยู่ พี่เอกเลยตกใจสะบัดขา แล้วผัดกลับไปมองข้างหน้า หันมาก็ไม่เห็นผู้หญิงที่จับขาแล้ว แถมมองตรงกระจกก็เห็นขาเด็กห้อยอยู่บนคอแกอีก แต่ยังดีที่พี่เอกแกคุมสติได้อยู่ ไม่อย่างนั้นตกใจรถล้มแน่ ผมกับเพื่อนที่นั่งซ้อนอยู่ก็หลอนแทบจะร้องไห้ พอขับรถออกมานอกอ่างเรียบร้อย ผมเลยถามเขาว่า แล้วตอนที่ร้องตะโกนน่ะ เป็นอะไรเห็นอะไร พี่เขาเลยเล่าให้ฟังว่า ตอนที่พี่เอกรู้สึกว่ามีคนมอง พี่เอกเลยลุกขึ้น เอามือจับขอบราว แล้วมองไปรอบๆ เพื่อหาเจ้าของสายตาที่มองมา พอพี่เอกหันลงไปมองที่ข้างล่าง แกก็เห็นหัวคน เห็นแค่หัวนะครับ ไม่มีตัว แล้วก็ไม่ได้เห็นแค่หัวเดียวด้วย เห็นหัวหลายๆหัว กองอยู่เต็มโขดหินด้านล่าง แล้วมองมาที่แกเป็นสายตาเดียวกัน มองแบบตาเบิกกว้าง สายตาดุดันน่ากลัวเหมือนคนอาฆาต พี่เอกเลยตกใจมาก เลยร้องตะโกนออกมา พร้อมเด้งตัวออก แล้วก็ไม่กล้าไปยืนตรงขอบราว และมองลงไปอีก ผมฟังแล้วหลอนมากเลยครับ ผมคิดว่าดีนะ ที่ผมไม่ได้เจออะไร พวกพี่ๆเขาเลยแยกย้ายกันกลับบ้านกัน หรือไปดื่มกันต่อที่บ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะคงอารมณ์ค้างน่าดู แต่ผมพี่เอกกับเพื่อนผมก็ยังไม่กลับ เลยชวนกันไปอ่างเก็บน้ำอีกที่หนึ่งที่อยู่แถวพัทยานี่แหละ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้คิดอะไรกันนะ ไปกันสามคน พี่เอกเลยขับรถไปอีกอ่าง ซึ่งจะบอกว่าทางที่ไปเนี่ย หลอนพอสมควรเลย ไฟข้างทางสลัวสลัว แสงน้อยมาก มีป่าข้างทาง จนตอนที่ใกล้จะถึงอ่าง ทีเนี้ยไม่มีไฟข้างทางเลย ทางข้างหน้าเป็นป่าสองข้างทาง แล้วก็มืดมาก แต่พอขับรถไปเรื่อยๆ แบบช้าๆ พอกำลังจะเข้าทางที่มืดๆ หนึ่งมันก็ซบหลังผม ก้มหน้า แล้วบอกว่า เฮ้ย กลับกลับกลับกันเถอะ เลี้ยวรถกลับเลย ผมก็ถามหนึ่งไปว่าเป็นอะไร หนึ่งก็บอก เออ กลับก่อนเร็วๆ หนึ่งทำเสียงเหมือนจะร้องไห้ พี่เอกเห็นท่าหนึ่งมันไม่ดี เลยเลี้ยวรถกลับ พอขับรถห่างจากตรงนั้นแล้ว หนึ่งมันก็พูดเหมือนจะร้องไห้ว่า เมื่อกี้ หนึ่งเห็นลุงคนที่มันเจออยู่ที่อ่าง มายืนอยู่ข้างถนน ตรงที่มืดๆ ถือถังเล็กๆ ถังเดิม ยืนยิ้มให้หนึ่งอยู่ แล้วก็กวักมือเรียกมัน หนึ่งเลยก้มหน้าไม่กล้ามอง แล้วรีบบอกให้กลับทันที เพราะไม่กล้าไปต่อแล้ว กลัวจะเจออีก หนึ่งแทบจะร้องไห้ ผมก็กลัว ผมก็เลยบอกว่า เอองั้นเรากลับบ้านกันเถอะ พี่เอกก็เลยจะไปส่งผมกับหนึ่ง ตอนนั้นผมผ่านทางที่น่ากลัวมาก จะบอกว่าน่ากลัวแทบจะตลอดทางเลยก็ว่าได้ จนผมผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เป็นหมู่บ้านที่ร้างแล้ว และยังสร้างไม่เสร็จ ผมเห็นผมก็เลยทักว่า ทำไมเขาปล่อยให้มันร้าง ทำไมไม่สร้างให้มันเสร็จ ผมพูดตอนอยู่หน้าหมู่บ้านพอดี พี่เอกก็ดุผมบอกว่า เฮ้ย อย่าทัก ผมก็แบบ เอ้า ทำไมทักไม่ได้ ก็แค่หมู่บ้าน ผมเลยเงียบๆไป พอขับรถผ่านตรงนั้นไปได้สักไม่ไกลนัก อยู่ดีๆ พี่เอกก็หันมามองหน้าผม และก็รีบหันกลับ แต่ผมก็ไม่ได้สนใจ กำลังหลอนตามทางอยู่ จนเข้าซอยที่มีบ้านคน มีรถวิ่งไปวิ่งมา มีแสงสว่างเยอะแล้ว พี่เอกก็พูดกับผมว่า รู้เปล่า เมื่อกี้พี่เจออะไร ผมก็ถามว่าพี่เจออะไรอีก พี่เอกบอกว่า ตอนที่ผมทักตอนอยู่หน้าหมู่บ้าน ผ่านหมู่บ้านได้แป๊บเดียว พี่เอกก็มองกระจกหลัง เห็นผู้หญิงผมยาวมานั่งแทนที่ที่ผมนั่งอยู่ พี่เอกเลยหันมามองผม เห็นผู้หญิงผมยาว ปากแดง แต่งหน้าขาวๆ ผิวขาว มองหน้าพี่เอกตาถลน แกเลยรีบหันหน้าหนี พอมองกระจกหลังอีกทีก็กลายเป็นผมแล้ว แค่นั้นแหละ ผมหลอนมาก คือมีผีมานั่งแทนที่ผมเหรอ แล้วผมหายไปไหนละตอนนั้น แต่ตอนนั้นผมไม่รู้สึกอะไรนะ รู้สึกปกติ แต่หลอนเรื่องที่เกิดตอนแรกมากกว่า จะบอกว่าคืนนี้มันอะไรเนี่ย โดนทีรัวๆในคืนเดียวเลย แต่ดีนะที่ผมไม่ได้เป็นคนโดน พี่เอกกับเพื่อนผมเป็นคนโดน พี่เอกก็จิตแข็งมากๆ โดนขนาดนั้นยังไม่เป็นอะไร เป็นผมนะ หัวโกนตั้งแต่เจอหัวแล้ว ส่วนเพื่อนผมเหรอ แทบร้องไห้ ดีนะที่ลุงแกมาดีๆ ความหลอนของเรื่องนี้ก็จบแค่นี้แหละครับ เพราะหลังจากนั้นผมก็ไม่กล้าไปตอนกลางคืนอีกเลย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ หลอนกันบ้างหรือเปล่า สำหรับผมพอนึกถึงบรรยากาศตามก็หลอนอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะผมก็เคยไปแถวนั้นอยู่บ่อยเหมือนกัน จากเหตุการณ์นี้นะครับ ก็อยากจะเตือนทุกคนว่าเวลาดึกๆไม่จำเป็นก็อย่าไปขี่รถเที่ยวแบบนี้เลยนะครับ มันอันตรายทั้งจากคนและสิ่งที่มองไม่เห็นด้วย ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ฟังคลิปนี้จบแล้ว ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ กดแชร์ไปยังโซเชียลของคุณ เพื่อให้เพื่อนของคุณได้ฟังเรื่องนี้ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆกันนะครับ สำหรับใครที่มีประสบการณ์เรื่องหลอนๆ อยากจะส่งมาแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ฟัง สามารถส่งมาได้ที่เมลของรายการ หรือแฟนเพจเรื่องเล่าหลอน โดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ